สวัสดีครับ ทักทายนะครับ FC ที่น่ารัก ทุกท่านนะครับแล้วก็มิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนนะครับ ทุกๆประเทศเลยนะครับเพื่อทักทายสวัสดีนะครับ ก็ทำงานนะ <laughs> มา วันนี้ก็ เก็บ ทางปาล์มนะทางปาล์มที่ตัด ไว้วันนั้นแล้วก็เอาทลายไปขายแล้วก็ ทางมันเนี่ยนะ เก็บเข้ากองแบบนี้นะครับ นะครับ ครับ <laughs> วันนี้หลายๆคนนะครับก็คงจะเป็นวันหยุดนะเป็นวันหยุดพักผ่อนหลายๆคนก็ไม่ได้หยุดนะ หยุดจากงานประจำก็ ไปทำ งานส่วนตัวฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เขาบอกว่าการ ที่เรา ให้ใจผิดคน นะครับ ก็เหมือนขึ้นรถยนต์ผิดคัน <laughs> นะครับทำงานก่อนนะทำงานแล้วก็ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะก็ มีนัดกับเพื่อนกับน้องๆไปออกกำลังกายกันอีกนะครับ วันนี้ฝนไม่น่าจะตกนะครับ ก็ มาทักทายกันก่อนนะครับเดี๋ยวทำงานกัน <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันที่ สนามโรงเรียนนะสนามกีฬา วันนี้รวมสาว
สาวน้อย
<laughs> รวมสาวน้อยร้อยช่าง เนื้อขาหน้านะครับวันนี้
ดูไอ้นี่ก็มันเดียว
แดง
จุกคำจุกคืนมืด
จะผมไปสามคืนนี่นะคุณ
ไปเปิดมา แล้วอย่างแล้วอย่าง แล้วอย่าง
มาครับทานมื้อกลางวันด้วยกัน นี่นะครับ ผัดสตอกับหมูนะสตอจี้ต่อจี้นะครับ ไข่ทรงเครื่องไข่ทรงเครื่องนะมีพริกไทยอ่อนด้วย นี่นะครับก็ มาอยู่ที่สนามโรงเรียนอีกแล้วนะครับก็น้องๆก็มากันแล้ว นะครับ เริ่มมากันแล้วนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ พอดีวันนี้ เป็นแผลที่ก้นนะจะ <laughs> ซิทอัพไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว warm up กันแล้วก็วิ่งนะแล้วก็วิดพื้น นะครับ ก็ พยายาม นะทำไปได้ทุกวันนะครับ คนที่ พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้นะ เขาก็หมั่นฝึกฝนร่างตัวเองนะ จนเก่งนะจนสามารถที่จะ พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้นะ หอเอ็นไอเฟลนะครับก็ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว นะครับความมุ่งมั่นนะ มุ่งมั่น ขยันแล้วก็ทำมันให้ได้นะมันอยู่ที่ใจ ใจเราแน่ๆนะ เราก็ทำได้ นะครับ ให้ใจให้เวลากับคนที่ให้ใจกับเรา วันนี้ อาจจะยังไม่เห็นค่านะแต่วันหน้า เขาจะเห็น ว่าเรามีค่าอย่างแน่นอน นะครับ มา ครับไปวิ่งกัน นี่นะครับสันใจวัยรุ่นมาแล้ว นี่กระสีเที่ยววิทย์เนี่ยจะอยู่กับเราทุกวันเลย เวลาเรามาวิ่ง นี่นะครับวันนี้ก็ น้องๆก็เปลี่ยนจากเตะบอลเปลี่ยนไปเป็น ไปว่ายน้ำในสระกันนะนี่ สระโรงเรียนนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะบอกกันทุกวัน โภชนาการอาหาร 80% นะครับออกกำลังกาย 20% ฟิตหุ่นสร้างกล้ามเนื้อ จัดเวลานะครับ วันละ1ชั่วโมง นะครับออกกำลังกายกัน ดื่มน้ำ วันละ 5-6 ลิตรนะครับ เพิ่มค่าน้ำให้กับร่างกาย นะ พร้อมโภชนาการอาหารที่ถูกต้อง เข้าโปรแกรมเสริมกล้ามเนื้อ เพื่อสุขภาพที่ดี นะ จากคนที่ มีโรคประจำตัว นะเป็น ปัจจุบัน นะครับก็หายเป็นปกติร่างกายแข็งแรงกว่าเดิมอีก นะ วันนี้ ซิทอัพไม่ได้นะ เจ็บก้นเจ็บก้น เป็นแผล ถลอก แล้วก็ วิดพื้นแล้วก็มาวิ่งแทน นะ น้องๆก็ เปลี่ยนไป วันนี้ไปว่ายน้ำในสระกัน นะครับ ครับก็ นี่แรงเหงื่อแล้วนี่ ซิกแพคมาแล้วนะครับ เนี่ย เอามาฝากกันทุกวัน นะครับจัดเวลามาออกกำลังกายกันทุกวัน นะครับก็ รักลุงเอน้อยๆนะครับ แต่ขอให้รักนานๆนะครับสวัสดีครับ